จะให้เจ้าดู สิ่งนี้ นั่นมันกระจกไทยสวงอาวุธวิเศษที่หลงเหลืออยู่ในยุคโบราณกระจกหยินหยางที่แบ่งเป็นสองส่วนกระจกหยินใส่เพื่อป้องกันศัตรูกระจกหยางใส่เพื่อโจมตีส่วนนี้คือกระจกหยิน ไม่คิดเลยว่ามันจะถูกซ่อนไว้ในเมืองหวานทรงนี้นี่คือกระจกโบราณไทยสวนเพื่อตอบแทนแม่นางเฟิงที่ช่วยข้าเอาไว้ข้าอยากมอบอาวุธวิเศษโบราณที่สืบทอดกันมานี้ให้แก่ท่าน แบบนี้นี่เองดูเหมือนจะไม่ใช่แค่พอข้าช่วยนะสิคงเป็นเพราะกระจกโบราณนี้พวกท่านถึงไม่ได้ถูกทำลายจนหมดสิ้นเปล่าหรอกฐานพลังยุทธของเราไม่เพียงพอให้สามารถใส่อาวุธนี้ได้อย่างเต็มที่การป้องกันของกระจกนี้คงอยู่ได้เพียงไม่นานเท่านั้นหากท่านซาไปเพียงเก้าพวกเราคงสูญสลาย และเมื่อข้าไม่สามารถใส่มันได้ดีนักข้าจึงอยากมอบให้แลกกับพันธมิตรของเราก็ได้ ถึงจะมีเพียงสวยกระจกหยินแต่มันก็คือของล้ำค่านะสำหรับเจ้าที่กำลังฟื้นฟูพลังยุทธแล้วมันมีประโยชน์มากรีบรับไว้เถอะ ในเมื่อมันเป็นของที่ใช้ปกป้องครอบครัวของท่านท่านเก็บไว้เถอะข้าไม่ต้องการหรอกเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ มนุษย์ไม่อาจเลี่ยงการลงทัณฑ์จากสวรรค์ได้นะเหตุใดเจ้าจึงไม่มีความเด็ดขาดเหมือนราชินีจิวเหยอในชาติก่อนเลยล่ะนางก็คือนางข้าก็คือข้า ไร้สาระ ข้าข้าคือเฟิงหวานซิงครั้งนี้นางไม่ขอสิ่งใดตอบแทนเลย นางทำตามที่พูดจริงๆเพียงแค่ปกป้องเมืองหวานทรงของเราขอบใจนะแม่นางเฟิงจะว่าไปท่านอาจารย์เองก็น่าจะมาถึงแล้วนะหายนะร้ายแรงเมื่อพันปีก่อนคนของตระกูลหลิวถูกสังหารไปมากมายท่านราชาเทพเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยข้า หนึ่งพันปีต่อมาในที่สุดเราก็ได้พบกัน เรารู้จักกันเหรอ ฮ่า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 ท่านราชาเทพที่หายไปนับร้อยปีไม่คิดเลยนะว่าท่านจะตกต่ำถึงเพียงนี้นี่คือวิธีฝึกตนที่ท่านได้พบพานเหรอฮ่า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 หากส่งไปสวรรค์ซันเก้าต้องน่าสนใจแน่ๆ ท่านราชาเทพลองคิดให้ดีๆอีกทีสิปล่อยอาจารย์นะ ใครกันนะกล้าดียังไงมายุ่มย่ามกับอาจารย์เส้นนี้ ยุ่มย่าม บังอาจ เป็นพลังที่รุนแรงมาก เร็วมากแต่ไร้ประโยชน์ อะไรกัน เออคิดว่าจะหยุดข้าได้เหรอ เป็นพลังวิญญาณที่น่าตกใจจริงๆ นี่คือพลังทางจิตวิญญาณที่ไม่ได้อยู่โลกใบนี้ บรรลุ ตายซะ จักรพรรดิจิวเหยอคนใหม่ ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าเจ้ามีความสามารถแค่ไหน ข้าใช้พลังทั้งหมดที่มีโจมตีนางแล้วนี่ แต่ไม่สามารถทำลายนางได้เลยเหรือ สุดท้ายแล้วนางสามารถสังหารเทียนจือจุนได้หลายคนในพริบตา มันไม่ใช่สิ่งที่ข้าและหวานสิงจะสามารถจัดการได้ในเวลานี้ หากเป็นศัตรูเราคงได้ตายที่นี่กันแน่ เจ้าสามารถทำลายข้าได้ข้าขอยอมรับ นางจะลงมือแล้วเหรอ ท่านอาจารย์ หลิวเย่ซีตระกูลหลิว ยินดีที่ได้พบเจ้าค่ะ ราชนีเทพจักรพรรดิจิวโย นี่คือสิ่งที่จักรพรรดิจิวโยฝากไว้ที่ตระกูลหลิวของเรา ตอนนี้ข้าขอส่งมอบมันคืนแก่ท่าน พลังแห่งสายลมที่อบอุ่น นี่มันเสี้ยวความทรงจำของจักรพรรดิในชาติก่อนเหรอโชคดีที่ยังมีมรดกบางส่วนจากจักรพรรดิรุ่นก่อนหลงเหลือไว้ พลังของนางกำลังจะเพิ่มขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าการจะดูดซับคงไม่ง่ายขนาดนั้น พวกท่านทั้งสองกองกำลังของสวรรค์ซันเก้านั้นแตกสลายไปเนิ่นนานแล้วตระกูลสูงศักดิ์มากมายและพลังที่ซ่อนเร้นอยู่กำลังรอคอยการกลับมาของท่านไม่ทราบว่าพลังจิตวิญญาณของนางกำลังเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันร่างกายของนางอาจทนต่อไปไม่ได้ เอาล่ะเลิกพูดอะไรที่ไร้ประโยชน์เถอะข้ากลับไปก่อนแล้วกันมิเช่นนั้นอาจมีใครรู้เข้าก็ได้ว่าข้าอยู่ที่นี้แต่ว่าท่านราชาเทพไปซะอย่าพูดมากท่านอาจารย์ข้าข้าไม่ไหวแล้ว ท่านอาจารย์ทะทำไมท่านไม่รับข้าอย่าทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจอย่าคิดว่าข้าจะคอยอยู่เคียงข้างเจ้าให้ความช่วยเหลือตลอด เมื่อครู่เจ้าได้รับกุญแจของวังจักรพรรดิทำให้ความทรงจำและพลังยุทธของเจ้ากับจักรพรรดิประสานเข้าสู่ร่างกายเจ้าด้วยเจ้าไม่มีทางเลือกนอกจากดูดซับมันให้เรียบร้อย ทำบ้าอะไรของเจ้าออกมาพูดซะข้ารับรู้ถึงการมีอยู่ของเจ้ามาตั้งนานแล้ว ท่านท่านมองเห็นข้าเหรือ ปิดบังท่านอาจารย์ไม่ได้เลยจริงๆถึงจะไม่ได้อยากปิดบังอยู่แล้วก็ตามช่วงนี้เจ้าดูดซับพลังมากเกินไปร่างกายของเจ้ายังไม่สามารถรับพลังยุทธที่มากมายขนาดนั้นได้หากไม่สามารถดูดซับได้ทันเวลาไม่ใช่แค่จะสิ้นเปลืองพลังจิตวิญญาณของเจ้าแต่มันยังส่งผลเสียต่อร่างกายเจ้าด้วยใช่ถูกต้องแล้วเพียงมองก็รู้ถึงปัญหาสมกับเป็นท่านราชาเทพช่วงนี้นิกายสุหลายเกิดใหม่ที่ได้รับความนิยมเกิดขึ้น พวกเขาอาวุธวิเศษอยู่ในฐานของพวกเขาซึ่งสามารถดึงดูดผู้ฝึกตนมากมายได้หากได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นมาก็คงผ่านช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดของกายจักรพรรดิวิหดเพลิงนี้ไปได้ ตำหนักสุลาหอสุลายอดเลยทะท่านอาจารย์ หวานสิงเจ้าจะต้องเอาหอสุลามาให้ได้นะ ให้ลูกศิษย์ไปโจมตีกองกำลังซ่อนเร้นของข้านี่แหละเฮ้อน่าสนใจจริงๆ หวาท่านอาจารย์โกรธแล้ว ตำหนักชูหลาปรมาจารย์สาราดาบเย่ซิงอวิน เจ้าพวกเสสวะใครจะไปคิดหลายเดือนก่อนข้าเป็นเพียงคนไร้ประโยชน์ที่ถูกขับไล่ออกจากนิกายท่านประมุขตำหนักชูหลายังให้ข้ามาฝึกตนที่หอชูหลา การฝึกตำหนักสุหลา ข้าต้องค่อยๆปีนไปทีละขั้นปีนขึ้นไปเพื่อเอาชนะความเป็นความตายให้ได้เมื่อนึกกลับไปถึงวันวานในสมัยนิกายเจียนอวินรู้สึกราวกับว่าผ่านมาแล้วเนิ่นนานเลยโชคดีที่มีการฝึกฝนของท่านประมุขข้าถึงฝึกฝนได้ดียิ่งขึ้นจนถึงตอนนี้ข้าได้กลายเป็นปรมาจารย์แห่งศาลาดาบตำหนักสุหลาแล้วเย่ซิงอวิน ท่านประมุขมีคำสั่งท่านประมุขเหรือ ท่านว่าหากมีผู้ใดบุกเข้ามาในวังสุหลาเจ้าต้องพยายามป้องกันให้ได้อย่างสุดกำลังเข้าใจไหมสุดกำลังนะท่านประมุขได้มอบชีวิตใหม่ให้ข้าข้าย่อมพยายามให้ดีที่สุดอยู่แล้วแม้ต้องแลกด้วยชีวิตข้าก็ต้องปกป้องหอสุหลานี้ไว้ให้ได้ ทำไมมาไวนักแล้วเอ๋ ฮึฮึฮึนี่นะเหรอที่พำนักของซูฉางเกอร์ในโลกนี้ ปานวิญญาณนี้ไม่ผิดแน่ไม่ใช่คนคนนั้นที่นายท่านบอกชูฉางเกอร์ต้องคาดไม่ถึงแน่ๆว่านอกจากเขายังมีข้าอีกคนหนึ่งที่ท่องมิติมาผู้ท่องมิติจากต่างโลกฉวนชิงหาว สิ่งที่เขารู้ข้ารู้สิ่งที่ข้าไม่รู้เขารู้ทั้งหมด จากการพัฒนาของเส้นเรื่องแล้วเฟิงหวานซิงน่าจะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าซูสังเกอร์จริงๆและเย่เฟิงก็คือวีรบุรุษที่ได้ช่วยเหลือสาวงามแซงทำเป็นเทตบหน้าชูฉางเกอจากนั้นก็พิชิตใจเฟิงหวานซิงทีละนิดและข้าที่ได้เดินทางข้ามมิติมาในช่วงเวลานี้ตราบใดที่ใส่ลูกไม้นิดหน่อยก็จะสามารถเปลี่ยนเส้นเรื่องของโลกทำให้นางเอกหันมารักกับพระเอกได้ฮิฮิ การรับรู้เปิดเดี๋ยวนะทำไมโลกนี้ถึงมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งนักแล้ว ไม่เห็นเหมือนกับสากที่เคยเห็นมาเลยแม้เขาจะไม่สามารถเอาชนะข้าได้อยู่แล้วก็เถอะ คนในโลกนี้ใจร้อนขนาดนี้เสียวไม่พูดพร่ำอะไรก็เริ่มต่อสู้เลย นี่เจ้าเป็นใครกันนี่เจ้าเป็นใครกันเร็วมากไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อข้าหรอก พลังของเขาไม่ธรรมดาเลย ชิ ฮ่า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 เจ้าคิดว่าเศษเหล็กเส้นนั้นจะสู้กับดาบมันของข้าได้หรือไรประโยชน์ ข้าจะทำให้เจ้าเข้าใจเองผู้ที่แข็งแกร่งสุดยอดไม่ใช่ผู้ที่ถือของอาวุธพิเศษหรอกนะอะไรกัน แต่เป็นผู้ถือดาบนี่เขายังมีพลังซ่อนอยู่อีกเหรอ นี่ค่ะเลือดออกงั้นเหรอพอดีเลยข้าไม่ได้เลี้ยงดาบเล่มนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ กลายเป็นอาหารของข้าซะ ฮ่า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  ดูท่าแล้วมันจะชอบรสชาติของเจ้านะเข้ามาเลยแผงป้องกัน โจมตีไม่มีปัญหาจัดการได้ ฮ่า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 เหมือนว่าเจ้าจะสัมผัสไม่ได้นะความน่ากลัวของกระบี่มาร ในที่สุดเจ้าก็มาแล้วข้าคือคนที่เจ้าฆ่าตายที่หอคอยอสูรในที่สุดเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของความมืดมิด เกินกินเขาข้าจะเกินกินเขาอย่ามาแย่งข้าข้าจะสับเขาให้เป็นหมื่นท่อนข้าจะเอาหัวใจของเขาเหลือไว้ให้ข้าด้วย เขาน่าจะไม่ไหวแล้วนะ ไม่มีใครสามารถตื่นจากฝันร้ายของกระบี่มารได้ เจ้าคงไม่อยากเป็นผู้ถูกกลืนกินคนต่อไปหรอกนะ แค่เจ้าเชื่อฟังข้า ฉุย เมื่อครู่นี้น้ำลายเหลือ แค่น้ำลายก็มีพลังสังหารเส้นนี้เลยเหลือ เส้นนั้นเจ้าเคยเจอนรกที่น่ากลัวยิ่งกว่าหรือไม่ล่ะ อย่างเจ้านะก็ควบคุมข้าไม่ได้หรอก และไม่มีทางเอาหอคอยอสูรไปได้หรอก ข้าเสแสร้งจบแล้ว เจ้ารีบฟื้นขึ้นมา อย่าทำให้ข้าขายนะ เวนเอ๋ย ฝันกลางวัน เขาตื่นขึ้นมาจริงๆด้วย จะเสี่ยงไม่ได้ต้องฟันโดยตรง ฮ่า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 ข้าบอกแล้วข้าจะกลืนกินเจ้าทั้งหมด เอ๋ หนักขนาดนี้เลยเหรอ ฮ่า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 นี่คือหนึ่งในสิบกระบี่มารบรรพกาล เจ้าเป็นเด็กดีรอมันเกินกินจะดีกว่านะ ตัวตลกไร้น้ำตัวเล็กๆเส้นเจ้าก็เสื่องได้ไม่ใช่หรือ น่าสนใจ กระบี่เอ๋ยกระบี่มัน เจ้าคงไม่อยากอยู่ในกำมือของเจ้าไก่อ่อนนี้ใช่หรือไม่ ถ้าหากเจ้าอยากเกินกินโลกใบนี้ อะไรนะ ก็สยบต่อพลังของข้าซะ เฮ้อเฮ้อ กระบี่มังกรปีศาจ เจ้ารู้ดีเสียจริง สมกับเป็นคุณสมบัติที่ยิ่งประเสริฐนะ ก็ยิ่งกล้าหาญตราบใดที่ฆ่าเขาไม่ตายก็จะทำให้เขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น มังกร มังกรปีศาจนี่ นี่มันลักษณะใดกัน ทำไม ทำไม ข้าไม่เคยเห็น อีกทั้งเขายังจับกระบี่มารด้วยมือข้างเดียว แน่นอนอยู่แล้ว พลังของเจ้านะ ดึงพลังทั้งหมดของกระบี่นี้ออกมาไม่ได้อยู่แล้ว สีเขาเป็นชิ้นซะ มังกรปีศาจ ทะลุมิติตาย กะกระบี่เล่มนั้นกำลัง กินศพของพวกเขา ขยะเน่กินยากซะจริง นี่เจ้ารู้ไหมว่าเขาโหดเหี้ยม แต่ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้ โอ้โอ หุ่นดีจัง ตอนที่เจ้าตำหนักบอกยังมาไม่ถึง ตอนนี้เขาบาดเจ็บ คงป้องกันหอคอยอสูรไม่ไหว